ช่อง Jesper Hotstar สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจี้ใหม่นะครับ จี้เครื่องรางใหม่ก็คือ โดรนก๊อปปี้ของสายลับ S บวกสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มหลังได้รับการยกเว้น ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการ และย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณนะครับ อยากทราบรายละเอียดก็ตรงนี้เลยครับ อันดับมาใหม่มีโดรนก๊อปปี้ของสายลับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม ไม่แสดงผลเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยกเว้นค่าผ่านทาง หลังจากนั้นไปยังย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการ สอง ครั้ง แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณ skill แรกเลยคือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเราอะเขาอะสร้างแลนด์มาร์คได้แล้ว เราอะก็จะได้แลนด์มาร์คเพิ่มพร้อมกับเขา โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าไม่แสดงผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละ ห้า ส่วนเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยกเว้นค่าผ่านทางก็คือ เราสามารถตกพื้นที่คือตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามได้ยกเว้นค่าผ่านทาง ส่วนใหญ่พวกสายวิกมักจะพกที่ป้ายสีอะยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ป้ายสีแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการ เพื่อที่เขาจะได้ชนะวิกจบเร็วครับ ส่วนเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณ อืม จี้นี้ดี จี้นี้เหมาะกับสายวิกมากๆเลย คือเราสามารถเอาค่าผ่านทางจากฝ่ายตรงข้ามอะไปไว้ที่เมืองเราได้ และเราสามารถจ่ายค่าผ่านทางได้แค่ เฉพาะค่าเริ่มต้นของเมืองนั้น อืม ซึ่งเป็นจี้ที่ดีมากๆเลย เหมาะสำหรับสายวิก อืม ส่วนจี้ต่อไปนะครับ เกี่ยวกับ spy พวก spy ทั้งหลาย ควรจะมีนะครับ <laughs> ก็อันแรกคือกับดัก spy เมื่อจบ turn โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ติดตั้งกับดักสปริง เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยกเว้นค่าผ่านทางและย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดภายในแถว อืม ง่ายๆเลยก็คือจบ turn ทุกครั้งอะโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ติดตั้งกับดักสปริง กับดักสปริงนี่ทำงานยังไงหรอ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงกับดักสปริงอะมันจะเด้งย้ายไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของเรา อืม แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยกเว้นค่าผ่านทาง ก็ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็เด้งไปเมืองข้างๆที่ว่าง อืม ส่วน อุปกรณ์เขียนแบบกับดัก spy ก็เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของตัวเองหรือก่อสร้างโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งกับดักสปริง เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้ง เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณ จี้นี้ก็คือ เมื่อเราอ่ะอยู่ในแลนด์มาร์คของเราแล้วก็ก่อสร้างแลนด์มาร์คได้ เราก็มีโอกาสติดตั้งกับดักสปริง ในพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้าม จะมีโอกาสโจมตีเราได้เพื่อป้องกันการโจมตี จากฝ่ายตรงข้าม และเพื่อป้องกันฝ่ายตรงข้ามที่จะสร้างเมืองกันวิกเรา ส่วน ยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งนี่คือเป็นจี้ที่ ยกเว้นค่าผ่านทางเฉยๆ สามารถทำให้วิกได้ก็คือแบบ คุณสามารถพกจี้ปลายจี้ป้ายสี <laughs> เป็นจี้ปลายสีเฉยเลยจี้ป้ายสีเราสามารถยกเว้นค่าผ่านทางและป้ายสีในเวลานั้นได้เลย เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามก็ขโมยค่าผ่านทางที่ถูกคูณ ก็คือ ขโมยจากเมืองฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ มาไว้ที่เมืองเราแทนเพื่อให้เมืองเราแพงขึ้น และเราจะได้จ่ายค่าผ่านทางได้ถูกลง เหมาะสำหรับสายวิกตามเคย ส่วนแปลนเข็มหมุด spy ก็คือแปลนเอาตัวรอด เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้ง ถ้าไม่ออกนี่ถือว่าผิดพลาดอย่างแรงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือ ทุกออกทุกโอกาส ที่เราตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม เหมาะสำหรับพวกที่นำการ์ด recharge มา เขาจะได้ยกเว้นค่าผ่านทางตลอดและสามารถวิกได้ เหมาะสำหรับ จี้นี้เหมาะสำหรับใช้ในการ recharge แล้วก็ระวังเอฟเฟกต์ผลกระทบ เอฟเฟกต์ผลกระทบก็คือทำให้ จำนวนครั้งอะ ลดลงเหลือศูนย์ และเราก็สามารถ recharge เราก็ไม่สามารถ recharge ได้ครั้งหนึ่ง นี่คือความหมายของเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ ส่วน เราป้องกันเอฟเฟกต์ผลกระทบได้ไงก็คือใช้จี้พวกมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอืม ไอป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่แหละสามารถป้องกันเอฟเฟกต์ผลกระทบได้ ถ้าจี้แปลนเข็มหมุด spy เนี่ยใส่ในการ์ดตัวละครที่ recharge ได้ การ์ดตัวละครที่ recharge นั้นจะเป็นอมตะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกครั้งเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็เมื่อกักขังฟองสบู่โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกก็คือเจาะปล่อยอ่ะ ก็คือแบบหลบอ่ะหลบหนีได้อ่ะหลบหนีจากฟองสบู่ได้หลบหนีจากกักกันอ่ะจากที่กักกันได้ใช่ ก็แบบ ขอเล่าเป็น story เลยว่า จี้พวกเนี้ยเหมาะสำหรับจี้สายวิก อืม จี้สายวิกที่ใช้มากเลย ผู้เล่นใหม่ไม่ควรทำนะครับ แบบผู้เล่นใหม่ควรเก็บเพชร หาจี้หมวก จี้แปนอวกาศ แล้วก็จี้หมัด แล้วก็จี้ โดน มือผุดอะพวกเนี้ยครับ ที่ผมมีตอนตอนนี้ผมก็เล็งหมวกไทเทเนียม หมวกอาร์คิวพวกนี้อยู่ เพื่อที่จะมาพัฒนา ไอ ดี รองของผม เพราะว่า ไอ ดี หลักนี่ผมพร้อมแล้ว วันนี้ขอเอา ไอ ดี รองมารีวิวหน่อย มารีวิวครอบครัวด้วยว่าครอบครัวที่ผมสร้างเป็นไงบ้าง ครอบครัวที่ผมสร้าง ก็แบบโอ้โห คนมาเล่นเยอะมากเลยแบบ ตั้งใจมาเก็บแจแบบ คะแนนได้เยอะมากเลยแบบ ต้องขอบคุณ คนก่อตั้งครอบครัว ก่อตั้งสนับสนุนครอบครัวพี่เนตตี้แบบ ก่อตั้งตั้งห้าสาขาเลยแบบ ถ้าได้พี่เขามาถือถือว่าสุดยอดอะทำให้มีครอบครัว ทำให้มีคนเล่นตั้งเยอะตั้งแยะอะ ต้องขอบคุณพี่เนตตี้มากๆอะ แบบชื่อ Hotstar นี่แบบเป็นชื่อที่ดีดีมากๆเลยอะผมชอบชื่อนี้ครับ แบบอื้อหือ เป็นจี้ที่ดังมากๆเลยอะ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย